กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาส่งท้ายกิจลาลีก้ากัน แล้วคลิปนี้จะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอะไรสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นอยู่ สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ร้านนี้ถูกปลอดภัยรวดเร็ว มาเริ่มที่ข้อเสนอประจำวัน TOTS รอบนี้ขอใช้สูตรเหมือนเดิม เห็นคนอื่นนี่แม่งได้อย่างดี ผมนี่แม่งเกลือทุกคลิป 2 และ ไป โอ้ กูเพิ่งพูดไปเองเมื่อกี้เนี่ยเหี้ยมาเป็นเหรียญเลย ไป ต้องจัดต่อแล้ว ชุดรวมประจำวันเลย อย่าให้ผิดหวังนะ ไปก่อน อะไรอะมาลุ้นกันข้างหลังเนี่ยรอบนี้แสงเดียวเลยไปอย่างรวดเร็วและ ไป วอล์กมาเป็นสเปน ST เปล่า นั่นไง GK โอ้โห อุไนซิมอนกลัวมึงไปแลกอ่ะ เดี๋ยวมึงเจอกู มา เดี๋ยวเราต้องซ่อมหน่อย แพ็ค TOTS 10 ข้างหลังนี้ก็อะไหล่ล้วนๆ เอาไปแลกอ่ะ และ ไป โอ้ 90ไอ้เหี้ยเปิด 90 ถึง 99 กูได้ 90 มึงดูแม่งทำดิ และ ไป รวดเร็วเลย วอล์กมาแล้ว สเปนอีกแล้วเปล่า ไม่ใช่ มาดริดว่ะ คาวาฮาว อยากลองเล่นอยู่นะตัวเนี้ย แพงด้วย ในตลาดนี่ประมาณ 60-70M อ่ะ มา จัดต่อไม่รอแล้วนะ1แสง ขอซ้ำที่สูตรกู และ ไป โอ้ เหมือนเดิมเลย แต่ยังดีนะไอ้เหี้ยนี่ 6M เนี่ย ขายได้ 6M อ่ะ กูว่า เริ่มอุ่นแล้วหัวเนี่ย ทำไมวะ คนอื่นมึงแจกได้ แต่ทำไมกูมึงไม่แจกฮะ EA ไป โอ้ย กูแลกไอ้เหี้ย มา ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ รอบนี้3แสงพอ แสงที่1ผ่าน ขอเปลี่ยนมั่ง2แสงนี่เหี้ยมาก 2 และ ไป โอ้โห มึงเหี้ยเหมือนกันหมดเลยนะ มุลเลอร์ มึงไม่มาเป็น 99 วะ มาข้างหน้ายังเหี้ยขนาดนี้ข้างหลังกูไม่หวังแล้ว และ ไป สมใจอยาก ไอ้แซ่ทำไมวะ เดี๋ยวเราแลกเปลี่ยนใหญ่กันต่อ ไปให้หมดอะซิมมอนเนี่ย คามาเวงก้า รอบนี้2แสง ขอเทสมันหน่อย ได้ไหม EA ฮะ มันต้องกี่แสง และ ไป วอล์กมา โอ้ โอ้ย คูโบะ มาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เปลี่ยนใหญ่ไม่ได้ก็ต้องแลกเปลี่ยนเล็กแหละ รอบนี้กู5แสงตามหาจูด ไปให้หมดอะพวกเศษอะ แสงที่1ผ่าน 5แสงนะ จูดอะเบอร์5ได้ไหม 3แล้ว วีนี้ก็ได้กูให้อภัย สุดท้ายแล้ว และ ไป วอล์กมาแล้วเป็นอะไร โอ้โห ทีมชาติเหี้ยอะไรเนี่ย จีโรน่าด้วย ดอบี้ 97 ยังดีอะเนี่ย ดีกว่าได้ 94 อะ มันเกลือขนาดนี้กูคันไม้คันมือจัดไปก่อนเลย10,000เพชร แสงที่1ผ่าน แสงที่2ไปปาดขวาเพื่อหวังผล โอ้โห เหรียญ เหี้ย ได้88 2ตัว มา รหัสรองแพ็คสุดท้ายแล้ว 4,000 เพชร ข้อเสนอประจำวัน แสงเดียวพอ ไป โอ้ ตามเคยแทบร้องไห้ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปเฮียถั่วให้มาเปิดแพ็คกับแลกเปลี่ยนต่อเลย แลกเปลี่ยนใหญ่นะรอบเนี้ย อะไรก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะ ไม่โละด้วยนะเฮียเนี่ย ไปก่อนบูสเกตเนี่ย ตัวไหนอีกดีวะ โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยวะ ไปมิลินไป2ตัว บุสเกตกับมิลิน แสงเดียวพอ และไป ไม่ถึงแสงด้วย วอล์กมาแล้ว ฝรั่งเศส CDM เรียวมาดริด โอ้เข้ามาเวก้า มึงก็มาบ่อยเกิน มึงไม่สงสารคนเปิดมันไงวะ เดี๋ยวเลือกแพ็คก่อน นี่ อันนี้ก่อนเลย ข้อเสนอประจำวันเนี่ย แล้วไป โอ้ เหรียญอีกแล้ว ทำไมกันวะ ไป เดี๋ยวไปจัดชุดรวมต่อเลย นี่ ไปก่อนเลย 3,000 เพชร แล้วไปก่อนอะไรเนี่ย ไปไกลเลยนะ เหรียญกับอะไรเนี่ย แพ็คหลังนี่ไฮไลท์ ขอตามสูตรแล้วกัน สิ่งที่1ผ่านไปแล้ว และไป วอล์กมาว่ะ เนเธอร์แลนด์ ST ไอคอนเบา PSV เฮียเบรกแทบไม่ทัน มาทำเฮียอะไรเนี่ย หึ มึงหลอกกูกี่รอบแล้ว ไอตัวเฮียเนี่ย ตั้งแต่เปิดแพ็คลีกนี้มานะ อันนี้นี่คือสุดจัดอะ ไม่มีอะไรเลยอะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ